You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
สวัสดีครับทูเอฟซีอีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมโอนิกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของถ้วยเล็ก ยุโรปนะครับยูโรปาลีกนะฮะหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ว่ากันถึงฟุตบอล ยู ซี แอล หรือว่าถ้วยใหญ่ของยุโรปไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มาถึงคิวถ้วยเล็กของยุโรปกันบ้าง ทุกคนคงจะทราบแล้วนะครับว่าทีมไหนเจอทีมไหนนะครับอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยเจออตาลันตานะครับตัวแทนจากอิตาลีเอซีมิลานเจอโรม่าเลเวอร์คูเซ่นพบกับเวสต์แฮมนะครับตัวแทนจากอังกฤษแล้วก็อีกคู่หนึ่งเบนฟิก้าจากโปรตุเกสนะครับพบกับทางโอลิมปิกมาร์เซย์ของทางฝรั่งเศสนะครับเดี๋ยวมาว่ากันนะครับวิเคราะห์กันนะครับสำหรับในแต่ละคู่แล้วก็รวมถึงฟ้าลิขิตใช่หรือไม่ที่ลิเวอร์พูลกับเลเวอร์คูเซ่นจะเจอกันเจอร์เก้นคล็อป จะพบกับชาบีอลอนโซว่าที่กุนซือของหงแดงนะครับตามที่หลายๆคนคาดการณ์กันเอาไว้เป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะครับฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel นะฮะเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับภาพรวมหลังจากจับสลากฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ ก็เท่ากับว่าลิเวอร์พูลนะครับ ทีมขวัญใจมหาชนจะพบกับอตาลันตา ทีมระดับเกรด B ของอิตาลี ในฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแปดทีมสุดท้าย แล้วถ้าหากผ่านอตาลันตาได้หงแดง เตรียมตัวไปพบกับผู้ชนะระหว่างเบนฟิก้า หรือโอลิมปิกมาร์เซย์ และถ้ายังผ่านในรอบดังกล่าวอีกนะครับ หงแดงจะเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศ จะลงสนามในฐานะเจ้าบ้าน และก็อย่าลืมครับนี่จะเตะกันที่ดับลิน ประเทศไอร์แลนด์ไม่ไกลจากอังกฤษซะด้วย แล้ว คนไอร์แลนด์ก็ตามเชียร์ลิเวอร์พูลเยอะเหมือนกันดังนั้นบอกเลยนะฮะ กองเชียร์ของลิเวอร์พูลในนัดชิงชนะเลิศถ้าได้เข้าไปจะอุ่นหนาฝาคั่งมากๆแล้วคู่ชิงในฝันระหว่างลิเวอร์พูลกับเลเวอร์คูเซ่นจะเกิดขึ้นหรือไม่แต่ดูจากตามเส้นทางแล้วเนี่ยก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าเลเวอร์คูเซ่นเจอกับเวสต์แฮมรอบต่อไปจะเจอผู้ชนะระหว่างเอซีมิลานกับโรม่า มันเป็นไปได้นะครับในการที่หงแดงกับทีมห้างยาจะมาเจอกันในคู่ชิงชนะเลิศแต่ ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ไอ้คำว่าแน่นอนก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นไม่แน่นอนได้ตลอดเวลานะครับทีนี้ไปดูประเด็นที่สองหลังจากจับสลากแล้วมุมมองของสื่อเขามองกันว่าอย่างไร เต็งหนึ่งนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนยังคงเป็นลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลนี่คือเต็งมาโดยตลอดเลย นะครับทั้งก่อนจับสลากและหลังจับสลากนะครับพอก่อนจับสลากเป็นเต็งหนึ่งพอจับสลากปุ๊บเนี่ยโอ้โหยิ่งเป็นตัวเต็งจ๋าเลย เพราะว่าที่ผ่านมานั้นหงแดงเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างสมราคา ในรอบ สิบหก ทีมก็โค่นสปาร์ตาปรากได้แบบไม่ได้ลำบากอะไรนัก แล้วก็ยิงสลุดเลยนะครับสกอร์รวมสองนัด สิบเอ็ดต่อสอง แล้วขุมกำลังก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำประตูได้ตลอดเวลา ก็เลยทำให้นี่แหละครับ คือฟอร์มการเล่นที่สมราคามากๆอันดับที่สองหรือว่าเต็งสองเนี่ยคือเลเวอร์คูเซ่น นะฮะก็ไม่แปลก ที่ ร้านผู้ถูกกฎหมายจะมองเลเวอร์คูเซ่นเป็นเต็งสองเพราะว่านี่ก็สมราคาเหมือนกันอาจจะมีบางเกมนะครับที่ดูแบบบุดบิดดูแบบเกือบตายอ่ะอย่างเช่นในรอบก่อนนะครับที่เจอคาราบักดูจากชื่อชั้นแล้วไม่น่าจะมีปัญหาแต่ก็เกือบตายเหมือนกันเกือบหลับแต่กลับมาได้สำหรับทีมของชาบีอาลอนโซนะครับเรียกได้ว่ามายิงในช่วงปลายๆคือแรงฮึดเนี่ยมีตลอดเวลาสำหรับทางทีมห้างยา แล้วแท็กติกของชาบีอลอนโซก็ไม่ธรรมดานะครับ จู่ๆเดี๋ยวเล่น สามสี่สาม สักพักมาเล่น หนึ่งสามหก ในเวลาที่ต้องการประตูเรียกได้ว่ากล้าได้กล้าเสียสำหรับทีมทีมนี้อันดับสาม ที่เป็นเต็งสำหรับรายการนี้คือเอซีมิลานนะครับเอซีมิลานของเปียลี่ก็โผล่ขึ้นมาอันดับสามเหมือนกันเพราะว่าในรอบล่าสุดเนี่ยจะเจอกับโรม่าที่ทางฝั่งของแฟนเอซีมิลานบอกว่าโอเคเลยจ้ะดีกว่าเจอทีมอื่นเพราะว่าเจอกับโรม่านั้นรู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีมีแท็กติกในการเอาชนะซึ่งกันและกันได้นะครับอันดับสี่เป็นโรม่า ที่แซงหน้าทางเวสต์แฮมก่อนที่จะจับสลากเนี่ยเป็นเวสต์แฮมของเดวิดมอยส์นะครับที่ยืนเป็นเต็งสี่ของรายการแต่พอเวสต์แฮมต้องเจอกับเลเวอร์เนี่ยถูกถีบตกอันดับจาก top four ตัวเต็งของรายการนี้ทันทีแล้วก็กลายเป็นโรม่าที่ดูจะสูสีกับเอซีมิลานนะครับทีนี้ไปดูประเด็นต่อมาครับคือในเรื่องของการเจอกันของแต่ละคู่นะครับไปดูคู่แรกเลยคู่แรกก็คือลิเวอร์พูลนะฮะ ทีมเต็งจากอังกฤษ เจอกับอตาลันตาของอิตาลีนะครับมุมมองของสื่อ ก็ฟันธงแบบโอ้โห เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับว่า คู่นี้ไม่มีพลิกล็อกไม่มีแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อาตาลันตาไม่ใช่คู่ต่อกรของลิเวอร์พูลครับแม้ว่าอาตาลันตาชุดนี้ในชุดปัจจุบันเนี่ยจะมีดีในเรื่องของระบบการเล่นที่ชัดเจนพวกเขามีเกมรุกที่สนุกแล้วก็ดูมีชีวิตชีวาตลอดเวลาแต่สิ่งหนึ่งที่อาตาลันตา เป็นปัญหาและก็เป็นปัญหาใหญ่คือแนวรับอ่อนปวกเปียกนะครับเป็นแนวรับที่มีความเปราะบางในตัวเองไม่ใช่แนวรับที่มีความแข็งแกร่งแล้วถ้าดูจากความพร้อมต่างๆของลิเวอร์พูลในเรื่องของเกมรุกเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสที่จะต้านทาน หรือว่าเอาอยู่ของทางอาตาลันตาเนี่ยค่อนข้างยากมาก คือนักเตะของลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมที่จะยิงประตูได้ทุกวินาทีและจากทุกพื้นที่ของสนาม เอาแค่แนวรับอตาลันตาดูแลดาร์วินนูเนสเพียงคนเดียว อันนี้ก็เหนื่อยสาหัสสากรรจ์อยู่แล้ว เพราะว่านับแต่เปลี่ยนปฏิทิน สองพันยี่สิบสี่ ดาร์วินนูเนสดาวรุกชาวอุรุกวัยโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงมากนะครับ เขามีส่วนร่วมกับประตูโดยตรงเนี่ยมากถึง สิบสาม ลูก จากการลงเล่น สิบสี่ เกมทุกรายการที่ผมพูดถึงในวันนี้นะฮะ แบ่งเป็นยิงเอง เก้า และแอสซิสต์ สี่ เรียกได้ว่าเปลี่ยนปฏิทินมาปุ๊บ โอ้โห โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงมาก แล้วเมื่อดูจากขุมกำลังในเกมรับของอตาลันต้าแล้ว ไม่น่าจะเอาอยู่นะครับ แล้วรวมไปถึงสื่อต่างๆก็มองว่ามีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะยิงขาดกระจุยทั้งสองเกมด้วยนะครับ เป็นการเรียกความมั่นใจก่อนไปลงเล่นในรอบรองชนะเลิศ เลือกเอาระหว่างเบนฟิก้าหรือมักเซนะครับ ทุกคนคิดแบบนั้นไหม ทุกคนคิดว่าอตาลันต้ามีดีพอที่จะฝ่าด่านข้ามกำแพงที่สูงชันของลิเวอร์พูลได้หรือเปล่า ส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับ ทีนี้ไปดูคู่ที่สอง ในสายเดียวกับทางลิเวอร์พูลนะครับ ก็นั่นคือเบนฟิก้าเจอกับโอลิมปิกมักเซ เบนฟิก้ามักเซเป็นสองทีมที่ส่วนตัวผมเชียร์นะครับ ในลีกโปรตุเกสผมเชียร์เหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้า ลีกฝรั่งเศสผมเชียร์ โอ เอ็ม โอลิมปิกมักเซ ดันมาเจอกันเองซะอีกนะครับ แต่ถ้าให้ต้องเลือกนะครับ แล้วจะเป็นคู่แข่งที่สามารถ ต่อกรกับลิเวอร์พูลได้ก็คือเบนฟิก้า เบนฟิก้าเป็นทีมที่มีทักษะดีนะครับสำหรับตัวนักเตะนะ เทคนิคดี แล้วก็มีกลยุทธ์ในการโจมตีคู่แข่ง ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ส่วนมักเซนั้นเอาตรงๆอ่ะปีนี้ยังดูหลวมๆ ดูยังไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่ง ถ้าเผื่อเข้าไปในรอบหน้าเนี่ย แล้วเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยบอกเลยว่ามักเซก็พังพินาศได้เหมือนกัน ดังนั้นถ้ามองถึงคู่นี้ระหว่างเบนฟิก้ากับโอลิมปิกมักเซ โอกาสที่ผู้ชนะจะเป็นเบนฟิก้าค่อนข้างสูงนะครับ แล้วถ้า ไม่มีอะไรผิดเพี้ยน รอบรองชนะเลิศของสายนี้จะเป็นการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลกับเบนฟิก้า อันนี้บอกเลยว่าสนุกเร้าใจอย่างแน่นอน เพราะว่าเบนฟิก้า ในแต่ละปีพวกเขาก็ไม่ได้กระจอก เป็นทีมที่ไม่ธรรมดา เป็นทีมที่พิเศษใส่ไข่นะครับ แล้วก็น่าจะทำให้ ทางฝั่งของแฟนลิเวอร์พูลรู้สึกรำคาญในเวลาที่เจอกับทางเบนฟิก้าเหมือนกัน ทีนี้ไปดูคู่ที่สามนะครับ เลเวอร์คูเซ่นเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ การเจอกันของคู่นี้บอกเลยว่าสนุกแน่ๆนะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่าเลเวอร์คูเซ่นเจอกับคู่ต่อสู้ที่ดูธรรมดา ดูอ่อนชั้นกว่าพวกเขา แต่พอมันเป็นเวสต์แฮมเนี่ย ซึ่งทีมทีมนี้มีตัวดีๆอยู่เยอะมากนะครับ มีคูดุส มีจอร์ดโบเวน มีลูคัสปาเกตาเจมส์วอร์สพราวส์ มีคาวินฟิลลิปส์นะครับมีแดนกลางอย่างโทมัสซูเซก ตัวสูงๆอยู่เยอะมีตัวยิงฟรีคิกอย่างเจมส์วอร์สพราวส์นะครับในระยะหวังผลรวมถึงในเรื่องของการครอสบอลทางด้านข้างมีตัวหม่งตัวเข้าทำนะครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นทีมที่พร้อมสร้างความเจ็บแสบให้กับเลเวอร์คูเซ่นครับซึ่ง หลังจากจับสลากเสร็จปุ๊บเนี่ยชาบิอลอนโซก็ถูกนักข่าวเอาไมค์ไปจ่อปากรู้สึกอย่างไรที่ต้องเจอกับทางเวสต์แฮมเขาบอกว่าหนักใจเหมือนกันเพราะว่าเวสต์แฮมเองก็เป็นแชมป์รายการคอนเฟอเรนซ์เมื่อ ซีซั่นก่อนนะครับดังนั้นก็สะท้อนเห็นถึงเรื่องของคุณภาพอยู่แล้วแต่ถึงอย่างไรพวกเขาก็เชื่อว่า ด้วยพลังหนุ่ม แล้วแรงฮึด รวมถึงแท็กติกจากตัวเขาเนี่ยน่าจะเอาอยู่น่าจะชนะเวสต์แฮมได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางสื่ออังกฤษบอกว่าเฮ้ยมันก็ไม่แน่นะครับบอกเลยว่าอย่าประมาทเวสต์แฮมทีมทีมนี้เพราะเวสต์แฮมทีมทีมนี้ในเวลาที่เล่นบอลถ้วยก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่แตกต่างไปจากในเวลาที่เล่นพรีเมียร์ลีกที่ไม่ค่อยมีความแน่นอนเท่าไหร่นะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยเมื่อมัดรวม มุมมองของสื่อแล้ว เลเวอร์คูเซ่นอยู่ที่ห้าสิบห้าเวสต์แฮมอยู่ที่สี่สิบห้านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยังมองว่าเลเวอร์ ดูมีความจัดจ้านมากกว่าในแง่ของการเข้าทำและความกล้าได้กล้าเสียของเชบิรอนโซที่ดูเหนือกว่าเดวิดมอยส์นะครับก็ยังมองว่าทีมห้างยาน่าจะกลุยทางผ่านเข้าสู่ในรอบต่อไปได้ สุดท้ายนะครับ คู่ที่สี่เอซีมิลานเจอกับโรม่า เอซีมิลานหนึ่งในทีมรักของผมได้เจอกับทางทีมโรม่า จากลีกเดียวกันข้อดีเดี๋ยวผมบอกไปนะครับก็คือการเจอกันบ่อย รู้ทางกันแน่ๆนะครับแต่ถ้ามองถึงคุณภาพตอนนี้ณเวลานี้นะ ก็ถือได้ว่าโรม่าก็เป็นคู่ต่อสู้ที่เอซีมิลานประมาทไม่ได้เลยเพราะว่าหลังจากที่เปลี่ยนโค้ชดูดีขึ้น แต่ถึงอย่างไรถ้ามองถึงตัวเปลี่ยนเกม ตัวที่จะเป็นตัวชี้วัดแล้วก็นำพาทีมเข้าสู่ เส้นชัยได้เนี่ยผมมองว่าทางฝั่งของเอซีมิลาน ยังมีตัวอันตรายมากกว่าทางฝั่งของโรม่า นะครับและด้วยระบบการเล่นต่างๆเอซีมิลานจะดูจะเห็นน้ำเห็นเนื้อมากกว่าโรม่าเมื่อเบียดกันไปแล้ว เอซีมิลานน่าจะผ่านเข้าสู่ในรอบรองได้ นะครับไม่รู้ว่าทุกคนคิดแบบนั้นหรือไม่นะครับดังนั้นรอบรองชนะเลิศจะเป็นภาพแบบนี้ครับลิเวอร์พูลจะเจอกับเบนฟิก้าและเลเวอร์คูเซ่นจะพบกับเอซีมิลานนะครับนั่นคือการวิเคราะห์บทสรุปส่วนจะไปถึงรอบชิงชนะเลิศไหม ลิเวอร์พูลกับห้างยาจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า คำตอบอยู่ที่ในสนามและผลงานในสนามล้วนๆเลยนะครับก็คาดหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นเพราะถ้าหาก หงแดงเจอกับทีมห้างยาจริงๆบอกเลยว่าสนามแตกแน่ๆ ทุกคนอยากจะเห็นการห้ามหันกันการวัดกึ่นกันระหว่างเจนคล็อป กับชาบีอลอนโซ นะครับ ที่เขาว่ากันว่าจะเป็นทายาทคนต่อไปของเจอร์เกนคล็อปในซีซั่นหน้านะครับเอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยเนี่ยที่อยู่รับฟังกันแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับใครยังไม่เคยกดติดตามเนี่ยช่วยกันกด subscribe ติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ไปเห็นก่อนด้วยนะครับยังไงก็ช่วย support อีกา Channel กันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.